รักนะ
2 1อ้าว อะไรครับครูรัก
แจกโจทย์เลยครับท่านผอ.ฝากมาฟังกันให้ดีๆ
อ้าว แจกผ่านนี่เลยเหรอครับครู
แจกผ่านอย่างนี้เลยคือขี้เกียจเดินทางไปที่บ้านนู้นแล้วไกล
อ๋อมันไกลนะคะ
ใช่ครับแบ่งออกเป็น3กลุ่มเดี๋ยวนั่งแบ่งกันตามกลุ่มที่ครูบอกเลยโจทย์สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยเราได้รับการ ร้องขอกันมามากเลยว่าเขาอยากดูอะไรปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาอยากดู ลิเก
แตรงแตรงแตรงแตร
เพราะฉะนั้น
ง ไม่ดูนะ
โจทย์สัปดาห์นี้นะครับจึงเป็น ลิเกยกกำลังสองคือลิเกภาคสองของพวกเรานั่นเอง
ใช่
คราวนี้ครูจะขอแบ่งทีมเลยนะครับสำหรับทีมที่หนึ่ง เอางี้เดี๋ยวนั่งแยกกันตามชื่อที่ครูบอกไปเลยแล้วกัน ทีมที่หนึ่งนาย
ได้
นั่งไว้ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกนั่งไว้นั่งไว้
45
นั่งไว้ค่ะ
ทีมที่สองโหน
โอ้42
โหนโอเคโหนแยกไปอีกข้างหนึ่งเลย ทีมที่สามแน็กกี้
นักกี้
แน็กกี้แยกมาอีกด้านหนึ่งโอเค
46
กลับไปทีมที่หนึ่งที่จะอยู่กับนายนั่นก็คือ สีหนุ่ม
47
อยู่กับโหนก็คือ43ทอม
ทอม
อยู่กับแน็กกี้เอาสีคุณไปสร้างความลำบากกับทีมคุณต่อ45 เคน
อาเซกาวา
ต่อไปทีมที่อยู่กับนายและสีหนุ่มคุณลุกไปอยู่เขาได้เลยฝรั่งอันเดรส
48
ต่อมาไปอยู่กับโหนซะคุณอาร์ต
48ค่ะ
ต่อไปไปอยู่กับแน็กกี้และเคนเป็นกลุ่มตัวกินนอนเหมือนเดิมนั่นคือเก่งกาจ
43ตัวกินนอน
มันจะดีใจอะไรกันทุกอย่างไอ้นี่นี่ไปรวมตัวกันชวนกันขี้เกียจนะหรือไม่ก็ชวนกันไปโดนลงโทษ
ช่วยกันทำโทษ
ต่อไป ไปอยู่กับอันเดสสีหนุ่มและนายนั่นคือยาได
ตาตา
โอ้หน้าเธอตื่นเต้นมาก
ลุกไปลุกไปไปอยู่กับ ต่อไปที่จะไปอยู่กับโหนทอมฮาร์ดนั่นคือข้าวฟ่าง
เย้เข้าบ้าน
ต่อไปที่จะไปอยู่กลุ่มตัวกินนอนน้องทราย
รู้เลยนะ
รู้ตัวเลยเนาะ
ตัวช่วยไม่มีมีแต่ตัวไม่ยอมช่วย เหลืออีกหนึ่งคนขวัญออกไปอยู่กับพวกนี้ไหม
อยู่พี่เปล่า
ไม่ได้ คนก็ยังโหวตให้เธออยู่ในนั้นต่อเธอก็ต้องทำให้เขาไม่ผิดหวัง
ใช่
เอาล่ะลุกไปอยู่กลุ่มนายสีหนุ่มอันเดสเลยป่ะ
1 2 3 4 1 2 3 4
อยากจะเลือกตัวช่วยใครเข้าไปครับ
ไม่มี มีแต่จะเลือกตัวช่วยไปเป็นทหาร
ว้าย
เอาละครับครูกลุ่มที่หนึ่งนะครับ ครูพี่เลี้ยงคือคุณครูโย่งและครูเด๋อนะครับ ทีมที่หนึ่ง
อย่างที่หนึ่งคือ
แต่ จะบอกให้ว่าสัปดาห์นี้มีพิเศษเพราะเรากลับมาเป็นลิเกยกกำลังสองดังนั้น จะมีคุณครูขึ้นไปร่วมแสดงกับเราบนเวทีด้วย และครูพี่เลี้ยงที่จะร่วมแสดงสำหรับทีมที่หนึ่งคือครูเด๋อดอกสะเดา
โอ้
ทีมที่สองนะครับโหนทอมอาร์ตข้าวฟ่าง นะครับครูพี่เลี้ยงคือครูดมชวนชื่นและครูหลุยเชิญยิ้ม ซึ่งจะมีคุณครูหลุยเชิญยิ้มขึ้นไปเป็นครูพี่เลี้ยงร่วมแสดงบนเวทีกับพวกเราด้วย
ยอด
ทีมที่สามนะครับครูพี่เลี้ยงคือครูสุเทพศรีใสครูตีดอกสะเดาและครูนุ้ยเชิญยิ้ม
โอ้
โอ้โหสามคณะมารวมกันอยู่เป็นคณะเดียวและครูพี่เลี้ยงที่จะขึ้นไปร่วมโชว์กับพวกเรานั่นคือครูตีดอกสะเดา
สุดยอดอ่ะ ยอด
นั่งลงนั่งลง
กลุ่มกินร้อน
ยังมีโจทย์ต่อ สำหรับเพลงโจทย์ประจำสัปดาห์ซึ่งเราจะต้องร่วมกันโชว์นะครับแต่อาจจะไม่ได้โชว์ครบทุกคนเพราะว่าสัปดาห์นี้เราจะต้องแต่งตัวเป็นชุดลิเกเต็มองค์เลยทีเดียวอาจจะต้องใช้เวลามากนิดนึงในการแต่งกายนะครับแต่ว่าโชว์พิเศษของเราจะเป็นโชว์ที่ฝันของบางคนจะเป็นจริงนะครับเพราะเพลงโจทย์ของเราคือเพลงก่อนนอนและเพลงประตูวิเศษ โดยที่เด็กนักเรียนจะต้องเล่นดนตรีเองร้องเอง นะครับโดยที่กำหนดตำแหน่งกันมาดังนี้ มือกลองคือนาย มือคีย์บอร์ดคือเคน มือกีตาร์คือโหน มือเบสคืออาร์ต จะมีท่อนโซโล่ไวโอลินทั้งสองเพลงโดยเก่งกาจ และร้องนำโดยโหนแน็กกี้และเคนจะเป็นคนแรปนะครับ
โอ้โห
เอาละ ก่อนจะจากกันไปขอถามความรู้สึกนายก่อน
ครับ
เป็นไงวันนี้ได้ออกไปลิ้มรสตรงนั้นบรรยากาศลมเดิมเย็นดีไหม
หูอื้อครับ
ทำไมล่ะ
มันบอกไม่ถูกครับ
หูเยอะเลยหูเยอะโอ้โหหูอื้อเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่อ่ะมันลมลมไป
ไม่ใช่นะ ครูพยายามเต็มที่ได้เท่านี้จริง
ไม่ใช่หูเยอะครับครูหมายถึงว่า คือก็ตกใจอยู่ครับแต่เว็บแรกคือเข้ามาว่า ก็ เราต้องไปแล้วใช่ไหม แล้วน้องๆต้องไปจากเขาแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยครับถ้าคือไปยืนแต่ก็ ไม่คิดว่าจะได้กลับมาด้วยซ้ำครับ
โอ้
เพราะว่ามันอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่างที่บอกครับแต่ว่า ก็ดีใจครับแต่ ในจุดหนึ่งที่ผมมองว่าถ้าผมไปผมไม่เสียใจก็คือว่า ตอนที่ผม จะเขาจะประกาศชื่อว่าให้ใครอะไรเงี้ยคือคนในสตูเขาก็พูดชื่อผมดังมาก ผม มีความรู้สึกว่า เขาเป็นกำลังใจให้ผมเยอะมากครับ
อืม
คือ เขามาเชียร์ใครคือเขาไม่สนใจเลยครับแต่วินาทีนั้นคือเขาเอ่ยชื่อเราอะ
อืม
เราเลยความรู้สึกว่าแบบ มันสุดๆแล้วครับครูผมเลย
ครับ
ดีใจแล้วก็ฝากขอบคุณ ผ่านทางรายการนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณคนที่โหวตให้แล้วก็คนที่เป็นกำลังใจเชียร์ผมมาตลอด
อืม
ก็อยู่วันนี้มีโอกาสได้กลับมาอีกครั้งก็จะทำให้ดีที่สุดครับรับรองว่าไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังอีกเหมือนทุกๆวีคที่ผ่านมาผมก็จะตั้งใจทำให้ดีขึ้นมามากกว่านี้ที่ผ่านมาขอบคุณครับ
อืม ครับ ใจเสียหรือเสียใจบ้างไหม
ผมต้องใช้คำว่าทั้งคู่ครับทั้งใจเสียและเสียใจครับ
อืม
ใจเสียได้ยินชื่อก็ใจเสียแล้วครับแต่เสียใจถ้าได้ออกจากบ้านบอกตรงๆครับ
อืม เอาล่ะแต่ว่า
เสียทั้งเสียใจเสียดายอะไรทุกอย่างหมดนะครับ
ทั้งคนดูเขาก็หลายๆคนที่เชียร์อยู่เขาก็ตะโกนให้นายได้กลับเข้าโรงเรียนไปเรียนต่อนะนั่นก็ครูก็ว่านายก็สมควรแล้วล่ะที่จะได้รับเสียงนั้น
ครับ
ครูก็กลัวอย่างเดียวเลยว่า โอ้โหแล้วถ้าเกิดเขาไม่ให้โหวตนายแล้วมันเป็นนายจะทำยังไงแต่ได้ไปคุยแล้ว
ใช่
commentator เขามีความเชื่อมั่นของเขาทั้งสามท่านเลยว่าเขาเชื่อว่านายไม่เป็นคะแนนสุดท้ายแน่นอน
อืมครับ
ซึ่งมันก็คือเสี่ยงนะ นิดหน่อยนะครับ
ครับผม
อ๋อ
ครับ
มีเปลี่ยนชื่อ โหนทอมอาร์ตฟ้างใช่ไหม โหนทอมอาร์ตฟ้างถูกแล้ว
อยู่ทีมพี่นุ้ย
แต่เป็นทีมพี่นุ้ยอ๋อโอเค
พี่นุ้ยไปอยู่
คุณครูเป็นครูนุ้ยโหนทอมอาร์ตฟ้างครูนุ้ยนะครับ
แล้วก็อีกทีมเป็น
งาน
สลับกัน
สลับกันโหนทอมอาร์ตฟ้างส่วนทีมครูหลุยเนี่ยก็คือเป็นทีมของ
ไนกี้
แน็กกี้นะก็คือสลับกันเมื่อกี้เขาพิมพ์ให้มา ผิด
ได้
ทอมเป็นไงครับออกไปยืนครั้งแรกป่ะ
หลายสอง
ไม่ใช่ครั้งที่สอง
สองครั้งอ่ะสองครั้ง
แล้ววันนี้เขาเลือกหมวกให้คุณแล้วทำให้คุณได้กลับมาโรงเรียนอีกครั้งรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่า หนึ่งคือทอมรู้สึกว่าการแสดงทอมมันยังแข็งไปอย่างที่อาลงพูดไว้นะฮะ เพราะว่าสัปดาห์นี้มันถ้าออกไปมันก็เหมาะสมกับทอมแล้วอะไรเงี้ยคือมัน การแสดงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ แต่ว่า พอเลือกทอมมาปั๊บมัน รู้สึกว่าแบบว่า มันเหลือเชื่อว่าทำไมเขาถึงเลือกเราอะไรเงี้ยครับ คนอื่นที่แบบมีความตั้งใจอย่าง ขวัญอย่างเงี้ยเขาเป็นไข้เขาก็แสดงว่าดีอย่างเงี้ย ถ้าเป็นทอมทอมก็จะให้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบถ้าเลือกเรามา ถ้าเป็นคนอื่นออกไปทอมจะเสียใจมากเลยครับ แล้วครั้งนี้มันเป็นทอมจริงๆแล้วก็กลับมา อีกครั้งหนึ่งทอมก็ รู้สึกว่าที่ผ่านมา มันเหมือนกับว่าเฮ้ยมันมีค่ามากนะครับแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ก็อยาก จะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับผม
ก็ ได้ยินว่าคอมเมนต์ก็คุยบอกว่าเขาอยากให้โอกาส เหมือนว่าใครที่ทำดีแล้วถ้าออกไปเขาก็จะไม่รู้สึกเสียดายว่าเอ้ยสัปดาห์ที่ออกยังโชว์ไม่เต็มที่เลยยังแบบ น่าเสียดายแต่ว่าของทอมอาจจะเล่นไม่ดีแต่ว่า คุณครูและ commentator เนี่ย commentator ที่เขาตกลงให้เนี่ยเขาอยากให้โอกาสแล้วครูก็อยากให้เห็นให้ทอมเห็นคุณค่าของโอกาสนั้นที่เขาตัดสินใจเลือกให้ทอมได้รับแม้ว่ามันจะเสี่ยงกับการที่อีก3คนจะต้องพลาดไปก็ตาม ก็อยากจะให้อย่าท้อแล้วก็เห็นว่าคุณค่านี้มันมีความยิ่งใหญ่แล้วทุกคนก็ไว้ใจที่จะให้ทอมเนี่ย ปรับปรุงพัฒนาแก้ตัวอะไรต่อไปให้ดีขึ้นนะครับเราก็จะรอดูพัฒนาการของทอมต่อไปพยายามรักษามาตรฐานให้ดีๆให้สม่ำเสมอทุกๆสัปดาห์เพราะบางที สัปดาห์นี้รู้สึกมันอั้นๆกักๆไงก็ไม่รู้เนาะก็ทำให้เต็มที่เราได้โอกาสที่ดีที่สุดที่หลายๆคนไม่ได้รับแล้วหมวกมันมีค่ามันมีแค่3ใบตอนนี้มันเหลือแค่ใบเดียวเพราะฉะนั้นทอมเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับแล้วก็ใช้ให้มันสมกับที่ commentator เขา ตัดสินใจมอบให้กับเราไปแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆเด็กๆทุกคน พรุ่งนี้กิจกรรมแน่นมาก นะครับจะมีกิจกรรมทั้งการมาเปลี่ยนลุคให้กับพวกเราด้วยนะครับมีกิจกรรมที่มาจากผู้ให้การสนับสนุนอุปถัมภ์รายการเรา แล้วก็จะมีการเรียนการสอนหรืออะไรเข้ามาเรียกว่าแน่นกันทั้งวันเพราะฉะนั้น รีบๆพักผ่อนซะเพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็มีกิจกรรมแน่นทั้งวันเลย ก็อวยพรให้เด็กๆนะครับ รักษาสุขภาพให้ดีๆให้มีความสมบูรณ์พร้อมทั้งกายและใจที่จะทำการแสดงให้ดีขึ้นนะครับสัปดาห์นี้แน่นอนแล้วล่ะว่าไม่มีตัวช่วยนั่นคือเพื่อนๆที่ออกไปแล้วก็จะไม่ได้มีโอกาสกลับเข้าไปเจอกับเราไปร่วมโชว์กับเราอีกก็เหลือแต่เราได้ตัวช่วยที่ดีก็คือคุณครู นะครับคุณครูพี่เลี้ยงตลกของพวกเราที่จะขึ้นไปโชว์กับเราด้วยเพราะฉะนั้นก็อย่าทำให้คุณครูเขาเหนื่อยเวลาเราซ้อมให้ตั้งใจให้เต็มที่รวมไปถึง3วิชาเรื่องร้องเรื่องเต้นเรื่องการแสดงด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะผล เมื่อคุณได้รับโอกาสนี้แล้ว อย่าใช้เสียงไปในเรื่องที่ไม่จำเป็นและไม่สำคัญนะครับเราอยากให้เพลงก่อนนอนและประตูวิเศษออกมามีคุณภาพในการร้องที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเพลงอะไรที่ไม่เกี่ยวการใช้เสียงตะโกนวีดว้ายกระตู้วูแซวเฮฮาอะไรงดซะหรือ การจะเล่นหรือการอะไรขอให้ตั้งสติเสมอรวมถึงเพื่อนๆแม็กกี้ด้วยช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันเพราะว่าสัปดาห์นี้คุณต้องใช้เสียงร้องของคุณจริงๆและเดี๋ยวเราจะ เอาคุณครูที่เข้าไปช่วยดูเรื่องการเล่นดนตรีให้พวกเราด้วยนะครับเราจะได้มีคุณภาพมีทิศทางในการเล่นแล้วก็ขอให้การโชว์ของพวกคุณเนี่ยเป็นการโชว์ที่ออกมาจากความสามารถจากใจคุณมอบให้กับแฟนคลับมอบให้กับครอบครัวมอบให้กับคนที่คุณรักอย่างเต็มที่ด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวเพื่อนๆต้องลาไปจริงๆแล้วแล้วเขาจะกลับบ้านแล้ว ก็คงจะต้องแยกย้ายกันไป
พี่นายเขาบอกว่าหนูไม่สบายค่ะ จริงๆแล้ว ฉันว่า ฉันเป็น
มะเร็ง
ลูมิเกีย
ลูคีเมีย
ลูคีเมีย
โอ้
พี่ไม่น่าเล่นเลย
ท่านผู้ชมครับไม่ได้ตั้งใจจะให้ตลกขบขันอะไร
เนี่ยแหละฮะ
ก็ฆ่าเวลาให้คิดเล่นๆไปเท่านั้นเองเอาละพวกเรานับถอยหลังพร้อมกันลำลาเพื่อน
10
10
อะไรนะ
9
9 8
หวานดูแลตัวเองดีๆ
7 6 5 4 3 2 1 บ๊ายบาย
ผมว่ามันเข้าห้องกันเลย ผมบอกแล้วให้ซ้อมก่อนคุณหอน
คุณหลุย ผมขอใส่หมวกไว้ที่ตีนะครับ
ผมระยำเสียง
นาย พี่ประชุมสักพักก่อน พี่จะประชุม โอ้โหสถานการณ์ตึงเครียดไหมไปเชิญ ไปเถอะพี่เชิญ